เลสเตอร์ซิตี้ ทีมที่กลับมาบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังจากคว้าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เตรียมยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อคว้าตัว เรโอะ ฮาตาเตะ ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นของกลาสโกว์เซลติก ซัฟคูเปอร์ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของทัพจิ้งจอกสยาม ต้องการเสริมทัพเพิ่ม หลังจากที่ได้เซ็นสัญญากับอับดุลฟาตาวู บอบบี้เดคอโดวารีด ไมเคิลโกลดิง และคาเลบโอโคลีมาเสริมทัพเรียบร้อยแล้ว และตามรายงานของ Daily Mail สื่อชื่อดังในอังกฤษรายงานว่า เลสเตอร์ซิตี้กำลังเตรียมยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อคว้าตัว เรโอะ ฮาตาเตะกองกลางชาวญี่ปุ่นเข้ามาเสริมทัพ สำหรับเรโอะ ฮาตาเตะ กองกลางวัย ยี่สิบหก ปี ยิงไปแล้ว สิบหก ประตูจากการลงสนามไป แปดสิบเจ็ด นัด ให้กับกลาสโกว์เซลติก ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแข้งชาวญี่ปุ่นรายนี้ เป็นที่สนใจของอันเก้ปอสเตโคกลู ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทั้งนี้ เรโอะ ฮาตาเตะยังเหลือสัญญาค้าแข้งกับกลาสโกว์เซลติกอีก สี่ ปี โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ เขามีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน จนทำให้เขาลงสนามไปแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ การย้ายมาของเรโอะ ฮาตาเตะ จะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ เพื่อการต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง และจะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลางของทีมให้มากขึ้น